สำหรับใครที่สั่งคุกกี้ซากุระนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะจัดส่งพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะไม่แพ็คเองเราจะให้หมูแพ็คนะครับ นี่คือคนงานในการแพ็คครับ ตอนนี้แพ็คของนะครับ ไอ้มือติดอะไรมาเนี่ยมือเนี่ย
หืม
มือติดอะไร ฮะ
อะไรนั่นอะ
อะไรเนี่ยแพ็คดูเขาแพ็คนะครับ
เดี๋ยว
โอ้โหดูเขาแพ็ค
ยังไม่พอ
ตรงนี้เขาก็จะมีสติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะ นี่เสร็จยังเนี่ย
แล้ว
นี่ส่งของเสร็จแล้ว
ตอนนี้เราก็ส่งของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้2แล้วก็ จะบอกว่ากล่องที่เราใช้ทั้งหมดอ่ะเป็นกล่อง reuse เพื่อช่วยลดโลกร้อนด้วยก็คือ การเผาไหม้ของขยะทั้งหลายในโลกอ่ะมันจะลดลงถ้าเราใช้กล่องที่นำใช้แล้วแล้วก็นำมาใช้ใหม่ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยับไม่ได้แบบน่าเกลียดอะไร ซึ่งเราก็ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วทุกกล่องนะคะ วันนี้ก็ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
รายละเอียดเขายาวจริง
<laughs> ไปทำออเดอร์ต่อไปกันดีกว่า
นะ
บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามช่องเลยดิ
ฝากติดตามช่องเมื่อเวลาว่างบังเกิดด้วยนะคะ
ลาด้วยป่ะป่ะป่ะไม่มีใครเราไม่มีใครเห็น
บาย